ดีครับอยู่กับรถบ้าน พี อาร์ เอ็ม อีกครั้งนะครับผมวันนี้อยู่กับผม พี พี อาร์ เอ็ม นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาไลฟ์สดให้ทุกคนดูกันว่าสต็อกรถวันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมก็คือมีรถเข้ามาใหม่เรื่อยๆทุกวันทุกคนไม่ต้องห่วงว่าอยากได้เก๋งอยากได้กระบะอยากได้รถอีโคคาร์หรือว่ารถ แบบไหนเรามีให้ทุกแบบนะครับผมมา พาไปดูกันดีกว่า วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะทุกคนสวัสดีวันพฤหัสครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะแล้วก็ถ้าใครเข้ามาดูแล้ว คอมเมนต์ให้หน่อยถ้าได้ยินเสียงเสียงดีคอมเมนต์ให้หน่อยหรือว่ากดหัวใจให้เราด้วย โอเคเริ่มกันที่มาสด้าคันนี้ดีกว่า มาสด้าสีแดงนะครับผมสีแดงอยู่คู่กับสีเหลืองเลย มาสด้าหรือ เอ็ม จี ทุกคน เลือกเอาได้เลยระหว่างสองคันนี้นะ ผ่อนสบายๆ เราไม่บอกราคาไว้ตรงนี้แล้วกันเพราะว่าราคาเนี่ยที่ทุกคนอยากรู้อ่ะอยากให้ทุกคนทักเข้ามาถามแต่ว่าเงินเดือนหมื่นหนึ่งเงินเดือนหมื่นห้าเงี้ยออกได้สบายทุกคนสำหรับรถในร้านเรานะครับอืม อ่ะ ฮอตฮอต เอ็ม จี คันนี้สาวๆชอบใช่ไหมเพราะว่าวันนี้ต้องขอบคุณน้องตากล้องด้วยน้องน้องวิงนะครับผม น้องวิงก็มีลูกค้าที่กำลังดูรถคันนี้ไว้อยู่เยอะมากมายเลยใช่ไหมน้องวิง ใช่แล้วก็คันนี้เนี่ย เป็น mg สาม นะทุกคน mg สาม เป็นสี two-tone ข้างบนเป็นนี่สีดำสีขาว ให้ดูเลยความสวย ฟิล์มดำมืด อยากรู้ราคา ทักเข้ามาคุยกันแล้วเดี๋ยวคันเนี้ยเราจะทำคลิปรีวิวใน YouTube ด้วยแต่ว่า ไปกดติดตามดูกันไปกด Subscribe กดติดตามว่าเราขายกันเท่าไหร่นะ อืม สวยๆเลย ล็อกด้วยนี่ ให้ดูล้อแม็กล้อแม็กเดิมจาก เอ็ม จี เลย อ่า ของเราเนี่ยนะก็คือจะมีบริการ แต่งองค์ทรงเครื่องรถทุกคันให้อ่า เรามาดูกันที่โคโรล่า เชฟ โคโลราโด เชฟโคโลราโดคันนี้ก็ฮอตนะทุกคนเงินเดือนประมาณหมื่นห้าสองหมื่น ออกได้สบาย ขอเครดิตดี เครดิตดีคือยังไงเครดิตดีก็คือมีงานทำมีใบรับรองเงินเดือนแล้วก็ มีประวัติที่ดีในการผ่อนนะไม่ติดแบล็คลิสต์ <coughs> ถ้าติดแบล็คลิสต์ก็ออกได้แต่ว่าเข้ามาคุยกันนะทุกคนว่าเราต้องทำยังไงกันทางเราดันสุดอยู่แล้ว <coughs> ให้ดูข้างหน้าสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์คาร์บอนนะทุกคนคันนี้ อ่าเราไม่มีการแกะฝากระโปรงข้างหน้าออกนะเพราะว่ารถเราเนี่ยเน้นขายเดิมๆขายแบบ เดิมๆอ่ะทุกคน ให้ดูล้อแม็ก ล้อแม็กเป็นสีทองเลยทุกคนนี่ หลากสีมากสีทองสีม่วงสีน้ำเงินนะ ล้อแม็กเป็นฟอสมาแล้วนะครับผมทรงนี้แล้วก็ ตัวตัวถังนะครับตัวถังเป็นสีขาวอ่าสวยไหม จริงๆลูกค้าเข้ามาดูแล้วเมื่อกี้ก็ลูกค้าเข้ามาดู มีลูกค้าเข้ามาดูเรื่อยๆทุกคนโอ้ รถแรงเหลือเกิน ถ้าเสียงเสียงรถข้างนอกเข้าไมค์ก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าเส้นนี้เนี่ย เป็นเส้นแห่งการซิ่งรถของหลาย ๆ คนเนาะ อ่า ข้างหลังเป็นสีม่วง ทุกคนดู เออ เป็นไงบ้างชอบไหมสำหรับ รถโคโลราโดคันนี้นะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์นะทุกคน
เด็กชายร่ำรวยเงินทองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีแจ๊สจี เค ไหมครับพี่
มี Jazz จี เค ไหม Jazz จี เค ไม่มีนะครับผมตอนนี้แต่ว่าถ้าอยากได้ เดี๋ยวเราเข้ามาประมาณอาทิตย์หน้า ติดตามไว้กดติดตามไว้อาทิตย์หน้าจะมี Jazz เข้ามานะทุกคนว่าจะเป็น Jazz อะไรเดี๋ยวเราติดตามกัน Jazz จี เค ตัว จี เค เนี่ยมันจะเป็นปีประมาณ สิบห้าไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัว จีเค
เริ่ม
จะเป็น Jazz ปี สิบห้า
เริ่มแต่ปีสิบสี่พี่
อ่า
เริ่มตั้งแต่ปีสิบสี่เลย
สวยนะ Jazz จี เค แต่ว่าถ้าคุณลูกค้าถามคุณลูกค้าชื่ออะไรนะ
เออเด็กชายที่ร่ำรวยครับพี่
อ่า คุณร่ำรวยนะครับผม คุณร่ำรวย อยากได้รถคันไหน กดติดตามไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเนี่ยทักเข้าไป เดี๋ยวเราพาไปดูหน้าร้านดีกว่าไปหน้าร้านเรามีรถอีโคคาร์คันหนึ่งทุกคนทายมาเลยว่า ถ้าอยากได้ Jazz จี เค ใช่ไหม เราจะมีทรงคล้ายๆกับ Jazz จี เค แต่ว่ามันไม่ใช่ Jazz จี เค นะทุกคน มันจะเป็นนิสสัน นิสสันมาร์ชทุกคน อย่างแจ๊สเนี่ยมันก็จะเป็นอีโคคาร์ถูกไหม อ่าที่เรามีอ่ะก็จะมีนิสสัน แล้วก็วีออสถ้าเป็นพวกอีโคคาร์คันเล็กๆนะ แต่ว่าอาทิตย์หน้ากดติดตามไว้ มีแน่นอน อ่ะคันนี้สีดำนะทุกคน จดทะเบียนพรบฟรีน้ำมันเครื่อง ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีดาวน์นะ แล้วก็ ออกรถวันเนี้ย ผ่อนพรุ่งนี้ได้เลย แจ๋ว
เร็วไปไหมพี่
ฮะ
เร็วไปไหมครับพี่
เร็วไปไหม เร็วไปไหมนะทุกคน ไม่เร็วเลยนะทุกคน เพราะว่าการออกรถกับเราเนี่ย เรารู้ผลได้ภายในวันเดียวเลย ก็คือถ้าทุกคนชอบอ่ะ มาที่ร้าน เลือกรถเลยว่าชอบคันไหน แล้วก็ถือเอกสารอะไรมาบ้างนะ ก็คือถือบัตรประชาชนมาก่อนเลยอันหนึ่งบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน รู้ผลได้เลยสามชั่วโมงไม่เกิน อ่ะให้ดูล้อแม็ก แม็กเดิมๆจากโรงงานนะทุกคน คันเนี้ย คันนี้ยังปียังใหม่อยู่เลย อืม ปีสิบเก้าใช่ไหม ประมาณปีสิบเก้าแล้วก็มีคันนี้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นสีโดเรมอนนะทุกคน ถ้าคนไม่ชอบสีดำๆสีพื้นอย่างเงี้ย สีโดเรมอนเราก็มีสีฟ้าเลย ฟ้าปัดๆเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า เพราะว่า รถเก๋งเนี่ย ผมว่ารถเก๋งอะดี ดีแม็ก อีซูซุดีแม็ก ดีแม็กของเรามีสองคันนะทุกคน จะมีตัวเตี้ยแล้วก็ตัวสูง ตัวเตี้ยก็จะเป็น ดีแม็ก สีทองคันนี้นะผม ผ่อนสบายๆทุกคนก็คือเงินเดือนประมาณหมื่นห้าสองหมื่นผ่อนได้แน่นอน อยากรู้ราคาเท่าไหร่ ติดตามมาแล้วก็ไปกดดูใน YouTube ฝากกดไลค์กด Subscribe ใน YouTube เราจะมีรีวิวให้ดูทุกคันนะทุกคน ไปไปดูฝั่งนู้น นี่ ถ้ามาเจอน้องเสือด้วยนะ น้องเสือ น้องสิงห์หรือเปล่า
อันนี้สิงโตหญิงพี่
อ่า อ่า สิงโตจีนนะทุกคน ตุ้งแช่ นี่นี่ทุกคน ถ้ามาที่ร้านนะ อย่าเข้าใกล้นะ อย่าเข้าใกล้ เพราะอะไรรู้ป่ะ
ยังไงครับ
เดี๋ยวโดนล้อ
รอทำไมพี่
โดนล้อไง
ทำไมอ่ะ
เขิน
เขินอ๋อ บางทีตามมุกไม่ทันเลยนะครับพี่
ทุกคน ทุกคน ฮาไม่ฮาไม่รู้ แต่ผมฮา
โอเคครับผม
กดห้าห้าห้ามาได้เลยทุกคน อ่ามิลาดแอททาด มิลาดแอททาดมิซูบิชิ แน่นมากทุกคน เครื่องแน่นมาก สีขาวเรารับประกันให้เครื่องเกียร์หนึ่งปีหรือว่าสองหมื่นโลนะ ออกรถกับเราสบายใจได้ เพราะว่ารถเนี่ยสวยทุกคัน รับรองการันตีแน่นอน ไปอันนี้อะไร อันนี้อัลติส อ่า อัลติสนะ เป็นรถ รถที่ถึกทนมาก แล้วก็อะไหล่หาง่ายทุกคน อืม คันนี้เป็นสีน้ำเงินนะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเอาไปทำเป็นสีเหลือง ตัดสีเขียวเงี้ย ก็ทำได้นะทุกคน
วิ่งงานต่อได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ไหม วิ่งนานเลย วิ่ง
วิ่งงานต่อได้เลย
วิ่งงานต่อได้เลยทุกคน
รับลูกค้าต่อได้เลย
รับลูกค้าต่อได้เลยตามนั้นเลย นี่ แล้วก็ถ้าสนใจอ่ะ ติดต่อตากล้องเรามาได้เลย ตากล้องเราก็เป็น น้องเซลล์ที่บริการดีมากนะทุกคน ถ้าสนใจ อ่ะ สวิฟ สวิฟสวยๆ สวิฟสวยๆ มีกันครอบคาลิเปอร์ เป็น อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
แดง
อ่า คาลิเปอร์สีแดงนะทุกคน เป็นครอบเบรกมา แล้วก็ ลายเนี่ย เป็นจากโรงงานเลยนะทุกคน สติกเกอร์จากโรงงาน นี่ให้สีน้ำเงิน ข้างบนเป็นสีดำนะทุกคน อ่ะ เอาอันนี้เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าไป ไม่ใช่ในรถนะ ในเต็นท์ทุกคน เพราะว่ารถเนี่ย รถเนี่ยมันชอบดนตรี
ล็อก
มันล็อก อ่า เล่นเล่นไปเรื่อย อ่ะ นิสสันอัลเมร่า นิสสันอัลเมร่านะทุกคน เหลือขั้นสุดท้ายแล้วสำหรับ นิสสันอัลเมร่าคันนี้ เป็นรถที่ฮอตแล้วก็ฮิตมากนะทุกคน สำหรับเดือนนี้นะ ถ้าทุกคนทักเข้ามาอยากออกรถนะ ภายใน ห้า วันไม่เกินเดือนนี้โปรโมชั่นให้ฟรีก็คือขับฟรี สาม เดือน เอาไปขับก่อนเลย เซ็นอะไรเสร็จเอารถไปขับ แล้วอีก สาม เดือนค่อยผ่อน สบายใจได้ แล้วก็ร้านเราไม่ไปไหน ร้านเราอยู่ตรงนี้แหละ สาขาพัฒนาการนะทุกคน สวิฟ สวิฟคันนี้ สองแสนกว่าๆ สองแสนกลางๆ ถ้าอยากรู้ราคาเรามีรีวิวไว้แล้วนะทุกคนใน YouTube กดเข้าไปดูได้เลย ฝากกดไลค์กด Subscribe ใน YouTube ด้วยนะ แล้วก็ อ่ะ ถ้าจะเอาแบบคล้ายๆ Jazz จี เค อย่างที่อย่างที่คุณน้องบอกนะ ก็คือเนี่ยพวก Swift พวก March พวก Vios พวกเนี้ยมันก็จะเป็น Eco Car พวก Brio เราก็มีนะ Brio Honda Brio อ่า มันก็จะอยู่ใน segment เดียวกับ Jazz ถูกไหม พาไปดู Brio ดีกว่า อ่ะตรงนี้จะรกๆหน่อยนะทุกคน แล้วก็ร้านเราเนี่ยมีแมว มีแมว เราแจกแมวด้วยทุกคน หาบ้านให้น้องนะ แต่ว่าเรากลับมาที่รถเราก่อน Brio คันนี้นะ บี โอ สวยๆเลยขับสบายเป็นรถแบบ eco car ทุกคน ข้างในกว้างมากเวลาเข้าไปนั่งอ่ะก็คือแบบ โอ้เย่ ขอโทษในเสียงเข้าไมค์ด้วยทุกคนเสียงแป๊ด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  อ่ะ ข้างในกว้างมาก แล้วก็เรารับประกันสภาพให้เลยก็คือน็อตไม่มีไข เบาะไม่มีเปลี่ยน คานไม่มีชน ทุกอย่างทุกคน ล้อแม็กเดิมถ้าอยากได้ล้อแม็กแต่งเรามีส่วนลดค่าบริการให้นะก็คือ ลดค่าบริการให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่อยากจะ แต่งเปลี่ยนแม็กหรือว่าจะติดฟิล์ม อะไรก็ตามทุกคนถ้าออกรถกับเราเราลดค่าบริการให้ อ่ะให้ดูน้องแมว อันนี้น้องแมวทุกคน
ขายไหมครับพี่
อันนี้ไม่ขายนะทุกคนอันนี้แจกเลย ก็คือน้องแมวเนี่ยมันมันมาอยู่ใน กระโปรงหน้ารถของเรานี่เอง ก็ถ้าใครใจดีนะทุกคนฝากแชร์ไปด้วยฝากแชร์หาบ้านให้น้องนะ น้องมีทั้งหมดประมาณเจ็ดตัวแต่ตอนนี้ยังอยู่ในหน้ารถอยู่ อ่า ฝากแชร์ฝากหาบ้านให้น้องด้วยหรือว่ามารับน้องได้เลยที่รถบ้านนิว พีอาร์เอ็มนะทุกคนพัฒนาการตัดใหม่เฉลิมพระเกียรติรเก้าเท่านั้นเองใกล้ๆไม่ไกล มาสด้าดีเซล มาสด้าดีเซลคันนี้ แรงสุดๆทุกคนเป็นตัวท็อปด้วยนะ multifunction ที่พวงมาลัยแล้วก็ ดีเซลเนี่ยมันดียังไงดีเซลอ่ะ มันเป็นทำให้เครื่องถึกทนนะทุกคนแล้วก็เวลาแรงต้นมันเนี่ยเรากดเข้าไปอ่ะหัวติดเบาะได้เลยอ่ะเพราะว่ามาสด้าเนี่ยผมขับเองอยู่เพราะว่ามาสด้าสองเนี่ย มันแรงจริงๆอยากให้ทุกคนมาลอง ก็ร้านเรานะทุกคนถ้าสนใจรถอยากออกรถมาลองรถที่ร้านได้ ของเราร้านที่ดีนะทุกคนทุกคนต้องสามารถขับรถได้สามารถ test drive ได้นะครับผมแล้วก็สามารถรับประกันเครื่องให้ warranty ให้ได้อย่างเงี้ยเขาถึงเรียกว่าร้านที่ดีซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะทุกคน อ่ะ ถูกแรงแดงแพงยังไง <laughs> ขอแดงไว้ก่อนยาริสมาสด้าแล้วก็สวิฟนะผมอยากได้สีแดงเรามีหมดสีแดงเนี่ยมันฮอตฮิตมากทุกคนสีแดงร้อนแรงสีแดงแซงทางโค้ง สำหรับยาริสนะทุกคนตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสอง แต่ยาริสไม่มีเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะทุกคนยาริสมีเครื่อง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า มัน มาสด้าเมื่อกี้อ่ะ มาสด้าสาม มาสด้าสามสีดำนะทุกคน มองข้างหลังอาจจะไม่เห็นเห็นตูดใหญ่ๆอย่างนี้นึกว่า บี เอ็ม หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันดีกว่าว่าข้างหน้าเนี่ยมันสวยยังไง ผมมองมองจากตูดอย่างเดียวนี่ใหญ่มากเลยนะมองข้างหน้าก็ก็ใหญ่นะทุกคนนึกว่า บี เอ็ม จริงๆนะโอ้โหดู สีดำสีดำทมิฬอย่างนี้นะทุกคน มาสด้าสามเหลือคันสุดท้ายแล้วนะทุกคนก็คือ มาสด้าสามคันเนี้ย อ่าเงินเดือนประมาณหมื่นห้า ผ่อนได้แน่นอนสบายขอแค่มีสลิปเงินเดือนมีใบรับรองเงินเดือนแล้วก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้านทุกคนก็น่าจะมีอยู่แล้วก็คอมเมนต์ติดต่อกันมาได้เลยข้างล่างนะทุกคนตอนนี้ยอดวิวเท่าไหร่ละ ตอนนี้สี่คนสวัสดีสี่คนนะครับผมถ้าได้ยินเสียงผมแล้วก็คอมเมนต์ให้หน่อยว่าเสียงได้ยินไหมเสียงดีไหมหรือว่าเสียงมันเป็นยังไงกดคอมเมนต์กดหัวใจกดอะไรก็ได้ให้ผมรู้ว่า อ่าทุกคนได้ยินนะอะไรอย่างเงี้ย อ่ะที่ผมบอกไปมาสด้าเอ้ยนิสสัน นิสสันมาสมาสึไม่ใช่มาสด้ายะ <laughs> ไปดูข้างหน้า อ่า ล้อแม็กสีดำนะทุกคน อย่างเข้ม เข้มสุดๆอ่า มาสด้า ไม่ใช่มาสด้ามาส สำหรับมาสโดเรมอนคันนี้นะทุกคนผมให้ชื่อมันว่ามาสโดเรมอนเพราะว่าสีมันเหมือนโดเรมอนแล้วก็ ราคาหรือว่ารายละเอียดเครื่องยนต์อย่างเงี้ยมันเป็นยังไงเข้าไปดูใน YouTube เพราะว่าคันนี้รีวิวไว้เต็มที่ อ่ะให้ดูข้างหน้าคร่าวๆเป็น honeycomb นะทุกคนข้างหน้าแล้วก็เป็นโครเมียม อ่า ตรงนี้ติดเพิ่มได้ถ้าทุกคนอยากจะแต่งสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังหรือว่าติดสปอยเลอร์ติดต่อเรามาได้เรามีส่วนลดค่าบริการให้แล้วก็หาอะไรให้ได้ให้ลูกค้าสามารถเลือกเองได้เลยว่าชอบรถแบบไหนอยากทำแบบไหนอ่ะ Civic ไม่ใช่ Brio Amaze Honda Brio Amaze นะทุกคน เป็น segment เล็กเหมือนกันเป็น Eco Car นะแต่ว่า มันก็จะเป็นเหมือน Brio แต่ว่าเป็นช่วงซีดานเป็นสี่ประตูนะทุกคนสำหรับ Brio Amaze คันนี้มีทั้งสีขาวแล้วก็สีเทา ขับง่ายขับสบายอยู่ในเมืองอ่ะขับคล่องแน่นอนอ่ะแค่มองก็ สวยแล้วทุกคน สวยจริงๆ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวไปรถกระบะบ้างดีกว่าแต่ตอนนี้ผมเริ่มเจ็บคอแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตสลับกล้องกับ น้องตากล้องตอนนี้บ้างนะทุกคนก็ เดี๋ยวเรา เปลี่ยนคนกันบ้างทุกคนจะได้ไม่เบื่อโอเคครับไปมา
สลับกล้องใช่ไหมพี่
สลับกล้อง
นิว พี อาร์ เอ็ม นะครับ
อ่า
วันนี้ ก็เป็นคิวผมเนาะก่อนก่อนปิดไลฟ์สด ก่อนปิดไลฟ์สดวันนี้ก็จะมาพาทัวร์รถกระบะมั่งนะครับ เริ่มที่คันนี้แล้วกันพี่ เชฟโคโลราโดนะครับพี่ปี สองพันสิบเก้า ราคา สามเจ็ดเก้า ฟรีจัดฟรีโอน อันนี้ออกรถกับเราเราแถมภาษีพรบนะออกไปมีประกันภัยนะเราแถมให้หมดนะพี่ประกันเครื่องประกันเกียร์ของเหลวนะครับเราจัดการให้เรียบร้อยเลย คันนี้นะครับพี่สีขาวมุกนะครับ ฝาหน้าเป็นแบบคาร์บอนนะ กระบะจะเป็นสีม่วงแก้วนะครับพี่สีม่วงแก้วฝาท้ายจะเป็นคาร์บอนนะครับพี่คันนี้ remap มานะท่อออกกลางเสียงดังมากพี่คันนี้สะใจวัยรุ่นแน่นอน ทะเบียนสวยพี่แปดสามแปดศูนย์นะครับ หรือถ้าอยากได้รถมาไว้ใช้ เอ่อในการหากินผมแนะนำคันนี้ดีกว่าพี่ผ่อนสบายสบายห้าพันกว่าบาท ผ่อนถูกพี่ผ่อนถูก อันนี้ อันนี้มาเป็นเครื่อง common rail แล้วนะพี่นะมาเป็นเครื่อง common rail แล้วนะผ่อนห้าพันเองพี่คันนี้ฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการพี่ออกรถพันเดียว
ทองด้วย
สีทองนะครับ มาที่รีโวปีสิบหกนะครับพี่วิ่งแสนเดียวพี่คันนี้ เป็นตัวยกสูงนะครับพี่ผ่อน แปดพัน พี่ รีโวยกสูงสีบอลผ่อน แปดพัน บาทนะครับพี่คันนี้นะ แล้วก็เนี่ยพี่ เอส ยู วี Captiva สีดำสามหนึ่งเก้าพี่ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หกพัน บาทคันนี้พี่คันนี้ ออกรถวันนี้ขาฟรีสามเดือนนะครับพี่นะของแถมเต็มตะกร้าเลยพี่ร้านเรา แล้วก็มาที่ออกแนววัยรุ่นนิดนึง รีโว แคปนะครับแคปเปิดได้นะพี่นะคันนี้นะน็อตไม่ขยับนะพี่คันนี้ แม็กที อี สามเจ็ดสีทองนะครับ ลายยางซิ่งนะ คันนี้แม็กได้แม็กใหม่ยางใหม่นะครับพี่แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ ผ่อน แปดพัน พี่คันนี้คันนี้ราคาสดอยู่ที่สี่หนึ่งเก้าพี่สดลดได้พี่ ออก
รับประกัน
รับประกันเครื่องรับประกันเกียร์ด้วยพี่ปีหนึ่ง แล้วก็มาที่คันนี้พี่ ไททันปีสิบสี่นะครับวิ่งแสนหนึ่งวิ่งหนึ่งแสนกับอีก สามพัน โล มีแม็กแกมไลท์สีทองนะครับมียางซิ่งมาเหมือนกันนะครับพี่มีสติกเกอร์รอบข้างให้ด้วยแต่ว่าถ้าไม่เอาเราแกะให้ได้นะถ้าไม่ชอบสติกเกอร์
ไม่ทิ้งรอยแน่นอน
ไม่ทิ้งรอยแน่นอนพี่มีวัดบูธมีอะไรมาจากเจ้าของเก่านะพี่นะคือเจ้าของเก่าเขาขายมายังไงเราก็ขายต่อไปอย่างนั้นนะคะพี่ ไททันสีดำปีสิบสี่นะครับ อันนี้จะเป็น เอฟ บี พี่ขายไปแล้ว
ไปแล้ว
แต่มีแฟดอีกคันนึงอยู่อยู่ตรงนู้น คันนี้ขายแล้ว
ดี เค ไม่มี มี เอฟ บี
อันนี้ เอฟ บี คันเนี้ยพี่มีโหมด eco นะแฝดมันก็มีสีเดียวกันเลยพี่ สีเดียวกันเลยมีโหมด eco เหมือนกันขับในเมืองประหยัดน้ำมัน มีเหมือนกันเลยพี่เป๊ะๆเลย กระจังหน้าเป็นโครเมียมเหมือนกันอีกคือเหมือนกันทุกอย่างเลยพี่คันโน้นนะพี่มีอีกคันนึง สวยสุดๆ มาที่ บี ที ห้าสิบ สีดำนะครับพี่ บี ที ห้าสิบ สีดำวิ่ง สามหมื่น โลพี่ รถปีสิบแปดวิ่ง สามพัน โลไอ้สามหมื่น โล
วันนี้แม็กสวยเลย
เป็น บี ที ห้าสิบ ตัวยกสูงนะครับ แม็กมีแม็กมานะพี่นะมีแม็กเวลมีแม็กเวลมานะ ได้ยางใหม่ด้วย แม็กใหม่ยางใหม่รถปีสิบแปดวิ่ง สามหมื่น โลพี่ผ่อน แปดพัน เท่านั้นเอง สนใจคันนี้แคปแล้วก็มาบอกผมนะครับเดี๋ยวผมมีของแถมพิเศษให้นะฮะ แล้วก็มาถึงรีโวนะครับ รีโวคันนี้เหมือนกับตัวนี้เลยพี่แฝดกันเหมือนกัน มันเป็นรถมันมาพร้อมกันด้วย เป็นปีสิบหกนะครับพี่คันนี้วิ่งหลักหมื่นนะพี่นะ ผ่อนแปดพันกว่าบาทเท่านั้นเอง พี่ดูพี่กระจังมีโครเมียม กระจังโครเมียมมานะครับพี่ขอบกระจังโครเมียมนะมีไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยนะพี่นะผ่อนแปดพันพี่ตัวยกสูง แล้วก็ถ้าอยากได้สี่ประตูพี่มีวีโก้ เป็นแชมป์ตัวสุดท้ายนะครับ ปีสิบสี่นะครับ เป็นแชมป์ตัวสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นรีโวนะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับพี่ตัวยกสูงนะ มีไฟ มีไฟสปอตไลท์มาจากโรงงานนะครับพี่ ตรงนี้เป็นคาร์บอนนะ air duct มาแต่โรงงานเลยนะ คันนี้ผ่อนถูกๆ พี่ผ่อนเจ็ดพันกว่าบาทเท่านั้นเอง ราคาอยู่ที่สามแสนปลายๆนะพี่นะ
เงินเดือนเท่าไหร่เอ่ย
คันนี้เงินเดือนหมื่นสี่คนเดียวซื้อได้เลยพี่ หมื่นสี่นะครับหมื่นสี่หมื่นห้าทัก
ใหม่ซื้อได้แน่นอนอยากซื้อให้พ่อให้แม่เอาไปทำงาน
ใช่พี่คันใหญ่ๆอันนี้ อันนี้เครื่องสามพันนะพี่นะสามพันนะพี่นะ เครื่องสามพันพี่ ถ้าสนใจคันนี้ inbox มาหาเราพี่ ของแถมวันออกรถเรามีแน่นอนแต่เราเราไม่บอกนะว่าเป็นอะไร แต่ว่าเราจะกระซิบกระซิบบอก
อ่ะร้านอยู่ไหนฝากร้านหน่อย
ร้านผมอยู่พัฒนาการพี่พัฒนาการตัดใหม่นะครับพี่พี่วิ่งมาพี่จะเห็นเลยเต็นท์สีเขียวใหญ่ๆอ่ะเต็นท์นั้นเลยพี่
เปิดวันไหนบ้าง
เปิดบริการทุกวันเลยครับ มีเซลล์บริการตลอดทุกวันอยู่แล้ว ครับพี่หรือว่าชอบเซลล์คนไหนเป็นพิเศษก็เรียกหาก็ได้ อย่างผมก็ชื่อวิงนะครับ มาเรียกหากันได้มาหาเซลล์วิงเซลล์วิงจัดเต็มให้แน่นอน
เปิดทุกวัน
อยากได้อะไร ไม่ชอบแม็กเดิมอยากได้แม็กใหม่จัดให้ได้พี่เรื่องแม็กเรื่องเล็ก
ส่วนลดบริการให้ด้วยถ้าจะเนี่ย แต่งองค์ทรงเครื่องกับเรา
ใช่พี่แต่งโอโซเครื่องกับเราเราลดให้สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าลูกค้าเครดิตดียอดจัดดี เราก็แถมให้ได้พี่ สำหรับวันนี้นะครับพี่ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่เพจผมด้วยนะครับ New พี อาร์ เอ็ม รถบ้านนะครับพี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ